ก็แล้วกันเนาะ ไม่ต้อง
นี่ครับ เบิ่งเฒ่าครับ เขียวชอุ่มเลย เขียวงามครับ นี่ ผักนี่ กินได้เด้อครับนี่ ผักขบเห็บ ถ้าทางบ้านผมเนี่ยครับ โธ่ เขียวงามเลยครับ พู้นเฒ่าครับ พู้นเฒ่า สาหร่ายน้ำจืดนะครับ น้ำไหลเย็นเห็นตัวปลา ได้บักหลายครับ บางหันปลา พู้นทีมงาน อยู่บน พาไปเบิ่งดาง ใส่ดางไว้ ตะกี้นี่ได้ประมาณโลหนึ่ง เป็นปลาตะกับก็มี ปลาไส้ตัน ทางเมืองกาญจน์เพิ่นว่าปลาไส้ตันว่าซั่นครับ เปิดร้านเล่นน้ำม่วนๆ ครับ อยู่กาญจนบุรีครับนี่ คลองน้ำนะครับ ดูครับ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาครับ นี่ครับ ใส่ดางไว้นี่ น้ำมันไหลผ่านมานี่ ปลาไหลครับ ตะกี้นี้ได้ขึ้นไปแล้ว ประมาณโลนี่แหละครับ เบิ่งใหม่ยังบ่ทันติดอยู่ครับ นะ บ่ทันติดอยู่ครับ เนี่ย นี่ครับ ดาง ใส่เอาปลาครับ อุ้ย บ่รู้ว่าเสียงหยังครับอยู่ป่า ต่อไปพิสูจน์เบิ่ง เบิ่งครับ หน่อไม้ แถวนี้ปลาหลายๆ เด้อครับ พู้น ปลาครับ มีฮอยหยังวะ ฮอยเก้ง ฮอยกวาง ฮอยหยังนี่ครับ มันลงมา เพราะว่ามันเป็นอุทยานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ หยุดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบัดหามายามเบิ่ง ด่างเบิ่งมองยามใดเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่ครับ ตอนนี้ไม่ถึง บ่ทันมีปลามาติดอยู่ครับ เดี๋ยวรอปลาติด ให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ เนี่ย ทุ่นวางไว้ ครับ แค่นี้ครับ